oমা

เอเอาไเล่นติวอะไรใช่ไปลงไปลงมาแล้วไิกูอยากดูว่ะเล่นแทนลยกูขายอะไรวะใส้ไต้องไม่เหมือนพวกี้นะไเหมือนพวกไอ้พวกไอ้สอ้พทรศัอไอ้พวกเออไอ่เ็กอลเซียโรเภาพกันละเอียดะไดันอื่นดิขาดเนี้ยภาพา

แรกรคิดถ่ายกันรแรกแล้วนะเอ้ยถ่ายให้คนยังไงเสิรอร่อยส่ไรื่องที่มันจะเอ้ยนีอะไรนะเก็บหน้าให้ยููได้ให้เรเรามีโปรแกรมให้เราสมัดูมีคนสอนยููบเราเป็นลรว รถที่เข้ามาดีกว่า